สวัสดีค่ะ ขอทราบชื่อและรหัสของท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับสุรติหมายเลข224ครับ
อ๋อ คุณติ๊ดนี่เอง วันนี้จะให้ไปรับที่ไหนดีล่ะคะ
ที่เดิมเลยครับ
เราให้ไปส่งที่เดิมหรือเปล่าคะ
ที่เดิมครับ
งั้นรอแป๊บนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
พี่สุชาติ พี่สุชาติ พี่สุชาติไปรับลูกค้าหน่อย
สุชาติไม่อยู่
เออใครก็ได้
เออ
พี่สุชาติไปไหน
พี่สุชาติไม่มาค่ะพอดีว่าพี่สุชาติดูรายการอยู่ค่ะ
รายการอะไร
รายการใหม่ไงคะ COSCI BreakOut ไง
อ๋อ
กำลังหาหนังดูอยู่หรือเปล่า นี่คือ COSCI BreakOut รายการที่จะพาคุณไปพบกับหนังสั้นที่ไม่เหมือนใคร จากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเท่านั้นยังไม่พอ เราจะพาคุณไปพบกับผู้กำกับนักแสดงและทีมงานคนอื่น ๆ ที่จะทำให้คุณรู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของหนังยิ่งกว่าเดิม โดยแต่ละตอนจะมีรูปแบบการเล่าหนังที่ต่างกันออกไป เราจะรออะไรกันอยู่เล่า รีบไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ พบกับกิฟนะคะ ในรายการ COSCI BreakOut รายการที่จะพาทุกๆคนนะคะ ไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับการทำ thesis เรื่องแรกที่เราจะพบกันในวันนี้นะคะกิฟก็จะพาทุกๆคนไปพูดคุยกับพี่ๆทีมงานจากหนัง thesis เรื่องแท็กซี่มีเธอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค ให้พี่ๆทั้งสองคนแนะนำตัวแล้วก็บอกชื่อบอกว่าตำแหน่งในหนังของเราเนี่ย มีตำแหน่งอะไร
โอเคครับ ผมชื่อพี่มีครับ ชื่อจริงชื่อธนัทกิตติวิภาสครับ ก็ตอนทำงาน thesis ก็ take credit เป็นผู้กำกับครับ
ครับผมครับธวัชชัยสังนุรัตน์ครับพี่บิ๊กนะครับเป็น DP ครับ
อืมโอเคเรามารู้จักกับพี่มีแล้วก็พี่บิ๊กนะคะอยากถามว่าเรื่อง TAXI มีเธอเนี่ยมีเรื่องราวเป็นยังไงคะ
เรื่องราวของ TAXI มีเธอ ก็คือเป็นหนังรัก ในกรุงเทพครับ ซึ่งก็จะเดินเรื่องโดยพระเอกเป็นพนักงานออฟฟิศชื่อยอด แล้วก็นางเอกเป็นทำอาชีพเป็น graphic designer
ใช่
ชื่ออ้อมครับ แล้วซึ่งทั้งคู่เนี่ยมาพบกันบนรถแท็กซี่ ซึ่งอาจจะงงว่าพนักงานออฟฟิศกับ graphic designer มาเจอกันบนแท็กซี่ได้ไง ก็คือไอพนักงานออฟฟิศของเราเนี่ย มีการรับอาชีพเสริม
คือจริงๆต้องเล่าว่ามันเป็นคนขี้เหงา
เป็นคนขี้เหงาเป็นคนขี้เหงา
แล้ว วันนั้นมันเหมือนเกิดเหตุการณ์ที่ว่ารถมันเสีย
อืม
แล้วไปเจอแท็กซี่คนหนึ่งซึ่งมันแบบว่าชวนคุยอ่ะคนขี้เหงามาเจอคนชวนคุยปุ๊บ เอ้ยเหมือนดีเหมือนกันว่ามาขับแท็กซี่เหมือนมันได้เป็นการคลายเหงาอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยขอไอ้เจ้าของแท็กซี่คนนั้นแหละมาขับช่วงหลังเลิกงานอะไรเงี้ย
อ
อ๋อก็
ครับ
ืม
คือว่าเหมือนเรื่องที่เราเห็นว่าแบบจะมีมุกตลกมีแบบ
ประมาณนี้
ใช่
ความตลกของนักแสดงที่อยู่ในนั้น
คน คนนั้นคือที่พี่เกี้ยวเล่นใช่ไหมเป็นคนขับแท็กซี่
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็คือรู้มาเจอกับยอดทำให้ยอดเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยขับแท็กซี่เนี่ยมันทำให้เจอคนเยอะเราจะได้หายเหงาสักทีก็เลยเป็นต้นเหตุทำให้ทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันแล้วก็
อ๋อ
พบรักกันจะพูดอย่างนี้ก็
มันต้องพูดประมาณว่ามันเหมือนคนพระเอกมันหลงรักนางเอกตั้งแต่ครั้งแรกอะไรเงี้ย
ที่เจอกัน
พอนางเอกขึ้นมาปุ๊บชวนคุยเลย
อืม
พระเอกก็โอ้โหรู้สึกดีเลย
ค่ะ
อืม
มันก็เลยต้องการจะเจอทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยมาพยายามมาเจอ
เรื่องเนี้ยค่ะมีรูปแบบการเล่าเรื่องที่แบบเฮ้ยหนูดูแล้วแบบหนูรู้สึกว่ามันสนุกแล้วมันก็น่าสนใจและคิดว่าคนดูหลายๆคนก็ชอบรูปแบบการเล่าเรื่องจริงๆอันนี้แบบสาบานสองนิ้วเลยว่าแบบกิฟดูแล้วกิฟสนุกจริงๆ
จริงหรือเปล่ากิ๊บพูดจริงหรือเปล่า
สองนิ้วนี่ลูกเสือ
ดูแล้วดูยิ้มอ่ะ
น้อง
เอ้ยลูกสาว
เออ <laughs> เรามีลูกเสือสำรองเฉยโอเค
เอ้ยเชื่อได้ไหมเชื่อได้จริง
<laughs> ใช่ได้ใช่ได้
<laughs> พี่พูด
โอเคโอเค
ใช่ได้
ได้จริงใจหรือเปล่าเนี่ย
จริงจริงจริงกิฟดูแล้วกิฟชอบแล้วแบบมันยิ้มอ่ะ
โอเคก็ประมาณนั้นความจริงแล้วเราความรู้สึกเราก็ต้องการทำออกมาให้หนังเป็นยิ้มยิ้มทีนี้เรา
อ่า
ค่อนข้างจะรู้สึกว่าพล็อตเรื่องเรามันค่อนข้างจะธรรมดานะเอาจริงๆตอนแรก
ธรรมดาธรรมดา
พี่บิ๊กเป็นคนส่งพล็อตเรื่องเข้าไปแล้วก็ผ่าน
ครับ ใช่
ก็คุยกันในกลุ่มว่ารู้สึกว่าเรื่องมันทำยังไงดีก็ไปปรึกษาอาจารย์หลายๆท่านครับซึ่งก็ตกตะกอนมาได้เป็นความคิดว่าเราจะลองใช้การเล่าเรื่องแบบมัน
ให้มันแปลกออกไป
ให้มันแปลกจากธรรมดาคือเป็นมุมมองใครคนหนึ่งใช่ไหมปกติแต่ตอนนี้เราจะลองใช้สองมุมมองดู
ค่ะ
อืม
ก็คือเล่าเรื่องจากพระเอกมุมมองหนึ่งจากนางเอกอีกมุมมองหนึ่งซึ่งพยายามจะให้เล่าเรื่องไม่เหมือนกันอย่าง inspiration ของหนังที่เอามาใช้ในการเล่าเรื่องแบบนี้ก็คือเรื่อง Flip Flip นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ประสบความสำเร็จ ก็คือเป็นข้อที่โดนติโดนว่าว่าทำไม่ได้
ใช่ คือ พอ เราทำไปเรื่อยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำหนังสั้นนะเว้ยเวลาอะไรเงี้ยเราจะเล่าแบบหนังยาวมันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ใช่ ใช่
เพราะว่า inspiration ของเราก็คือเอามาจาก
หนังยาว
หนังยาวใช่ครับ
ใช่แล้วตัวเรื่องตัวอะไรเงี้ยเราคิดเป็นหนังยาวไงเพราะเราดูหนังสั้นไม่ค่อยเยอะ
อืม
เราดูส่วนมากเราดูหนังยาวเป็น reference อะไรเงี้ย
อ่า ถ้าจะถามว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นคงเป็นเพราะเรื่องนี้เลย
ใช่ใช่ เหตุผลนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง
ทำให้เราไม่สามารถทำออกมาแล้วการเล่าเรื่องแบบนี้มันพอเราก็พยายามทำแหละแต่พอตอนที่ตัดต่อหรือระหว่าง
ครับ
process มันปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเรื่องเรามันเล่าเรื่องแบบนี้แล้วมันเหมือนมันขาดความสนุกของหนังสั้นไป คือมันขาดความกระชับไปมันค่อนข้างยืดเยื้อเราก็เลยการเล่าเรื่องตรงนี้มันก็เลยเห็นไม่ชัดในหนังออกมาเท่าที่พวกเราเห็นกัน
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
อย่างนี้แสดงว่าเหมือนกับพวกเราทำ
ครับ
thesis อะพอมันเป็นหนังสั้น ก่อนที่เราจะทำ thesis จริงๆ เราก็ควรที่จะแบบเรียนรู้เกี่ยวกับการทำหนังสั้นให้มันเยอะ
ใช่
ใช่ พี่ว่าอันนี้เป็นสำคัญแล้วก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของเรา
จริงจริงๆแล้วหนังสั้นน่ะส่วนมากมันจะแบบเล่นแค่ประเด็นประเด็นเดียว
ค่ะ
เรานี่เล่นแบบเยอะมาก
อืม
<laughs> อ๋อ
มันแล้วพอคิดมันเลยเถิดไงไปไกลเลย
ใช่
ค่ะแล้วก็
พอมาทำจริงปุ๊บเริ่มเห็นปัญหาแล้วว่าเว้ยมันยากแล้วว่า
อืม
แล้วสรุปก็คือมาจบลงที่รูปแบบการเล่าเรื่องแบบที่เราเห็นกันในหนัง
ใช่ครับก็คือถามว่ามันตรงกับที่เราตั้งใจไหมก็ไม่
ใช่ครับ อืม
สุดท้ายแล้วเรามาค่อนข้างหั่นแล้วก็ตัดการเล่าเรื่องแบบนี้ไปแทบจะไม่ค่อยเห็นในเรื่องแต่ก็
มันจะมาช่วงแรกๆแรกๆจะเห็นชัดหน่อยหลังๆ
อืม ใช่
ที่ว่าเป็นนางเอกอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างงี้
เราเริ่มแบบว่าต้องแบบ อ่า
ใช่ครับ จะมีแบบมุมของพระเอกก็พระเอกไปเลยนางเอกก็นางเอกไปเลยอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วก็เล่าเรื่องไปด้วยมุมใดมุมหนึ่งได้ เรื่องก็ไปด้วยกัน แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆมันออกมาเพื่อความสนุกสนานแล้วก็
อืม
ใช่เหมือนเราก็ต้องยอมที่แบบตัดบ้าง
อาจจะตัด ใช่ครับ
ต้องยอม
เพิ่มตรงไหนที่มันทำให้หนังเราแบบกลมกลืนมากที่สุด
อืม
ขึ้น
ใช่เพราะความรู้สึกแรกของพวกเราก็คือเรายอมรับเลยว่าหนังพวกเราแบบ เฮ้ยเออ
feel good อะเราหนังตลาดเลยเราไม่จะไม่ทำหนังอินดี้แฝงสัญญาอะไรเราจะไม่มีเลยเรา
feel good
ค่ะ
ทำหนัง feel good คนดูดูง่าย
อืมคือดูง่ายดูรู้เรื่องเข้าใจยิ้มได้ก็
ดูแล happy พออืม ครับ
ถือว่าโอเคแล้วครับ
ใช่
เป็นหนังดูง่ายแล้วทำง่ายไหมคะ
โอ้โห
ทำง่ายไหมครับพี่บิ๊ก
โคตรยากเลย <laughs> คือต้องบอกว่าประมาณเกือบ 60-70% ของหนังอะมันคือ
อืม
on location ที่ริมถนนหมดเลย
ใช่
ซึ่งตอนแรกเราก็ไปดีลกับเจ้าที่ตำรวจไว้ว่าจะใช้ตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็มีค่าใช้จ่าย
อืม
พอโลหลังๆปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าดึกหน่อยเนี่ยคนไม่มีป้ายนี้กูถ่ายได้แล้ว ก็ซัดกันริมถนนความลำบากคือหนึ่งคือเราไม่มีไฟเชื่อมแบบ
อ๋อที่ต่อ
คือไม่มีรถปั่นไฟอ่ะ
อืม
จะชาร์จแบตจะอะไรทีก็ต้องแบบวิ่งไปบ้านพี่โต้งบ้านใครใกล้ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าใกล้ๆซึ่งมันคือเป็นการทำงานที่ลำบากมาก ไฟเราก็มีอย่างจำกัดอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราถ่ายเป็น rig รถด้วยเราใช้ car mount ซึ่ง รถมันก็เก่าแล้วเนาะแท็กซี่ที่เรามาเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่า
มันมีอุปสรรคเยอะแยะมาก
<laughs> มันมีตั้งแต่ยังไม่เริ่มถ่ายอ่ะคือตอนแรกแท็กซี่ที่เราดิวไว้อ่ะว่าจะมาถ่ายอยู่ดีก่อนจะถ่ายประมาณ3วัน
อืม
ก็บอกว่าเอ้ยไม่ให้ใช้แล้ว
อ้าว
อืม
จบเลย
คือมันมี
คือเราสบายใจเรื่อง
ลางไม่ดีมาตั้งแต่ต้นละ
รถมาแล้วอะ ทีนี้เราก็เหมือนเป็นการเหมือนจนตรอกแล้วว่า
มันใกล้วันแล้ว
เอาคันไหนก็ได้
มันใกล้วันแล้วแล้วประเด็นคือนักแสดงที่เราใช้ก็คือพี่เต้เนี่ยที่พี่เต้มาช่วยเนี่ยครับ
ค่ะ
คิวเขาเนี่ย
เขา คิวเขาลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้คิวอันยากลำบากของพี่เต้มาเนี่ยเราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันตรงกับคิวของพี่เต้ให้ได้ซึ่งกลายเป็นว่ารถแท็กซี่ที่โดน
ใช่ ใช่ ที่
cancel ไปเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องหาใหม่ ในเวลาอันน้อยนิดซึ่งมันก็เลยทำให้เราเลือกแท็กซี่ที่ดีไม่ได้
คือ ตัว ใช่เหมือนตัวเลือกมันก็ไม่ค่อยมี
อืม
ได้มาเหมือนจำยอมต้องเอาอ่ะอันนั้นคือประเด็นเรื่องแท็กซี่
อืม อืมอืม
ค่ะ
ประเด็นเรื่องการถ่ายทำมันก็ลำบากอ่ะออกกองทีมันก็มีรุ่นน้องรุ่นมาเพื่อนๆอะไรมาช่วยกันอย่างเงี้ยมันคนมันเยอะพอเหมือนเราเป็นกองโจรคนเยอะๆปุ๊บเป็นเหมือนเป็นเป้าสายตา
เห็นง่าย
อืม
ตำรวจก็เริ่มเล็งๆเงี้ยเราก็ใจไม่ค่อยดีแบบ
อืม
จะโดนบ้างวะจะโดนบ้างวะแต่ก็รอดมาได้ก็ถือว่าโชคดีในระดับหนึ่ง
ใช่
ประเด็นหนึ่งคือหนังเรากลางคืนทั้งเรื่อง
ช่วงนั้นเวลานอนเพี้ยนๆด้วย
กลางคืนทั้งเรื่องเวลาของเราคือพระอาทิตย์ตก
ค่ะ
ถึงพระอาทิตย์ขึ้น แล้วรถมันติดไงช่วง 2-3 ทุ่มอะไรเงี้ยเริ่มถ่ายได้จริงๆก็ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรเงี้ย สุดก็6 โมงพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเลิกกอง นั่นคือความเหนื่อยของเรานะ
ใช่
ช่วงนั้นเวลานอนทุกคนที่อยู่ที่ทำด้วยกันก็จะแบบว่าเพี้ยนไปเลย
เพี้ยนเพี้ยนไปหมดเลย
คือเวลาตื่นคนอื่นคือพวกเรานอน
อ๋อ
อัน
แล้วเจอแล้ว
นี้มันคือการอัดอั้นตันใจของคุณใช่ไหมครับบิ๊ก
<laughs> ก็จริง
มันออกมาเยอะเกินไปมากเลยนะเนี่ย
แล้
<laughs> มันลำบากอะไรขนาดนี้เนี่ย
วบางวันเจอ breakdown ที่แบบว่าถ่ายกลางคืนเสร็จเดี๋ยวมีเที่ยงต้องไป
อืม
set
อืม
location อีกที่นึงซึ่งเราก็ต้องไปช่วยกันดูไปดูแบบเหมือนไป block shot อะไรเงี้ย
ใช่
เวลานอนก็น้อยช่วงนั้นแบบโอ้โหสุดอะ
ก็นอนกัน3-4 ชั่วโมงก็เยอะแล้ว
แต่มันก็คุ้มอะนะมันก็ได้ใช้ชีวิตจริงๆอะ thesis อะ
ต้องช่วงนั้นก็ทรหดอยู่ก็ถ้าถามว่า ดูง่ายแต่ทำยากไหมก็พี่บิ๊กตอบแล้วว่ายากมาก
โคตรยาก
เชื่อแล้วค่ะว่ามันยากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วถามก่อนว่าเมื่อกี้เห็นพี่มีพูดถึงพี่เต้ว่าคิวเขาก็แบบต้องให้แบบทุกอย่างต้องฟิตกับคิวเขาหมดแล้วทำงานกับเขาอะค่ะมันมีแบบเฮ้ยเราได้เรียนรู้อะไรหรือว่าเราทำงานกับมืออาชีพเป็นยังไงบ้าง
อืม
อันเนี้ยให้มีตอบดีกว่าเพราะมีอยู่ใกล้ชิดพี่เต้มาก
คือ ใช่ เออคือพี่ก็เป็นคนเดียวกับพี่เต้เลยเรื่องคิวแต่ว่าเราทุกคนแหละไม่ใช่แค่พี่คนเดียวที่รู้สึกว่าทำงานกับพี่เต้แล้วเราเป็นฝ่ายได้รับอะไรเยอะมาก
ใช่
คือนอกจากได้งานและอันนี้แน่นอนแล้วเราได้คำสอนดีๆจากแบบ ความรู้ในการทำงานอ่ะคือพี่เต้เข้ามาแล้วเขาเป็นตัวอย่างที่ดีเขามีความเป็นมืออาชีพมากๆทั้งในแง่ของการที่แบบเขารู้ว่างานนี้มันเป็นงานที่เขามาช่วยเราเขาก็ช่วยเต็มที่ทั้งเรื่องความรู้ทั้งเรื่องแบบ
อืม
อย่างสมมุติการแสดงเงี้ยพี่ก็ทำให้เพิ่งรู้อย่างหนึ่งว่าอ๋อการเป็นนักแสดงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าทำตามที่เราบอกเท่านั้นพี่ก็ไม่ใช่แค่ว่าบอกพี่เต้ว่าบทเป็นยังไงซีนนี้เอาไงนะครับแล้วพี่เต้จะเล่นแบบตามที่คุยกันไว้พี่เต้คิดอะไรออกหรือพี่เต้อินกับบทเข้าไปปุ๊บพี่เต้อยากจะทำอะไรเนี่ยพี่เต้จะหันมาถามว่าเอ้ยมีพี่รู้สึกว่าพี่อยากทำอันนี้ว่ะมีจะเอาไหมแล้วเขาบอกว่าอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะเขาก็จะแบบเราก็ทำให้เราได้รู้จังหวะของการทำงานว่าเอ้ยมันควรเป็นแบบนี้มันควรเป็นแบบนักแสดงคิดอะไรออกหรืออินปุ๊บคิดมุกออกนิดนึงถามผู้กำกับว่าเอาไหมผู้กำกับก็คิด
อืม
เอาไหมซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อเอาไม่เอาก็เลือกมาใส่
คือ
ลองขายดูก่อน
ในหนังละ
ต้องยอมรับว่าพี่เต้เป็นมืออาชีพจริงๆ
ใช่
ค่ะ
คือเขาไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยพี่มั่นใจว่าอย่างนี้ดีกว่ามีพี่ว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่แต่เขาจะถามก่อนว่าเฮ้ยมีโอเคไหม
อืม ใช่
ถ้ามีโอเคเออพี่ว่าพี่ก็มันโอเคอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะให้เกียรติเราด้วย
ใช่ ใช่ ใช่สิ่งที่ชอบมากคือเขาก็ให้เกียรติเราใช่
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากแต่
ครับน่ารักมากน่ารักมาก
เรา
เราก็เกรงใจเขานะเขาก็พ่อลูกอ่อนด้วย
อืม
<laughs> ช่วงนั้นจะแบบ
ใช่ครับ
เราก็เอาเขามาถ่ายกับคือ
ใช่
ใช่กลางคืนยันเช้า
เวลานอนเขาก็นอน
หลายก็มีหลายครั้งที่เราได้ทำร้ายพี่เต้โดยการที่ตกลงกันไว้ว่าแบบไม่เกินกี่โมงแต่เราก็หลุดไปแบบเกือบเกือบเช้าตลอดเพราะอย่างที่ว่ามันควบคุมอะไรยากมากครับ
<laughs> ใช่
ใช่แต่เขาก็คงเข้าใจเราเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบโอ๊ยออกกอง
ถูกต้องครับ
ใช
กันแบบมืออาชีพแล้ว
่
ถูกต้อง
ใช่ใช่
แต่พี่เขาก็ดีนะเขาก็สอนวันไหนเจออุปสรรคอะไรเขาก็จะสอนเราให้เรากลับไปแก้ดูไปทบทวนดูนะว่า
ใช่
ตรงนี้เราพลาดอะไรมันถึงเลทมันถึงอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกเรา
อย่างตอนท้ายๆที่ออกมาเรื่องมันอย่างที่บอกว่ามีการตัดวิธีการเล่าเรื่องแบบหนึ่งที่มันค่อนข้างสำคัญไปมานั่งดูเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่พวกเราพี่เต้ก็มีโอกาสได้มานั่งดูด้วยเขาก็เอ้ยเขาก็มีความคิดของเขาแนะนำว่าเอ้ยอันนี้เขาดูแล้วเขารู้สึกโอเคนะหรือยังเพิ่มตรงไหนได้ไหมเขามีข้อแนะนำอะไรเขาก็ใส่ให้หมดเลยครับ
อืม
ถือว่าประทับใจมากพี่เต้เนี่ย
ใช่
ดีจังเลยได้ทำงานกับคนที่เขาแบบเราทำงานกับใครแล้วเรา happy คิดว่ามันก็ happy ในกระบวนการทำงานแล้ว
ใช่แล้วครับ
ใช่
โอเคถ้าอย่างนั้นอยากให้พี่สองคนแบบว่าพูดถึงเพื่อนๆหรือว่าคนที่ดูพวกเราอยู่ว่าการทำ thesis อะมันควรจะมีแบบ มีกระบวนการยังไงหรืออยากจะแนะนำอะไรว่าเฮ้ยทำ thesis ทั้งทีอะมันควรแบบ
พี่ก่อนละกันสำหรับพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าอยากแนะนำเรื่องการทำงาน
อ่าอ่า
การทำงานเป็นทีมการทำงานร่วมกันเนี่ย
ใช่ อืม
อย่างแรกมันก็ต้องทุกคนก็ต้องเข้าใจกันทุกคนต้องรับฟังกันที่สำคัญคือทุกคนต้องให้เกียรติกัน ต้องฟังกันแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆคือทุกคนจะต้องทำงานเกินหน้าที่ของตัวเองแน่ๆอย่าคิดว่าตัวเอง take credit อะไรแล้วก็จะต้องทำเฉพาะเครดิตด้านนั้นให้เต็มที่
ใช่ มันเหมือนเป็นการช่วยๆกันอะ
คือไม่ใช่แบบว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันแต่ทุก
ถูกต้อง
ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน
คนต้อง คือรักษาหน้าที่ตัวเองด้วยแล้วก็
ใช่
คอยเติมเต็มส่วนที่ขาดของหนังของเราช่วยๆกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเรามีปัญหาอะไรกันอ่ะต้องรีบคุยกัน
มันต้องเป็นอย่างนั้น อืม
แบบว่าพอพี่มีทำแบบกำกับช้าหรืออะไรช้าพี่ก็จะบอกมีมันช้านะบางทีพี่เองก็ช้าเซตอะไรเงี้ยพี่ก็ อธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยมันต้องยอมนะช้าหน่อยแต่มันได้ออกมาดีกว่าอะไรเงี้ย
คือคุยกันให้เกียรติกันฟังกันพี่รู้สึกแต่จริงๆพี่รู้สึกว่ากลุ่มพวกเราค่อนข้างจะทำงานได้โอเคนะในแง่ของแบบว่าทำแล้วไม่มีการทะเลาะกันจนถึงขั้นแบบไม่เข้าใจกันหรือแบบแทบจะแตกหักกันอะไรอย่างงี้ไม่มีเรื่องอย่างนั้นเกิดขึ้นเลยเพราะว่าคุยกันสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือทุกคนในกลุ่มควรจะต้องคุยกันอยู่ตลอดเวลา
ใช่ อืม ใช่ อืม ไม่ค่อยมี พี่ขอแนะนำคือพี่ถูกสอนมาว่า ถ้าการด่ากันหน้ากองอ่ะ ก็ให้มันจบแค่หน้ากองอย่าเก็บไปคิดต่อเพราะถ้าคุณคิดต่อวันต่อไปคุณก็จะทำงานไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณก็จะมาแบบรู้สึกไม่ดีกับคนที่ทำงานด้วย และงานมันก็จะไม่โฟลว์
โหวันนี้กิฟว่าเพื่อนๆหรือแบบตัวกิฟเองด้วยก็คือได้อะไรเยอะเยอะเลยจากการที่แบบมาคุยกับพี่ๆวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะหนังที่สิ่งที่เราจะไปคุยเจาะลึกนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่เรื่องแท็กซี่มีเธอเท่านั้นนะคะ เรื่องต่อไปเนี่ยจะพาทุกคนไปพบกับ หนังเรื่องส่งติ๊ดมาชิดรักค่ะ ค่ะสำหรับจากช่วงที่แล้วนะคะ ที่กิฟบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะได้พบกับพี่ๆ thesis อีกหนึ่งกลุ่มนั่นก็คือพี่ๆกลุ่มส่งติ๊ดมาชิดรักค่ะ ยังไงนะคะ เราไปพบกับพวกพี่ๆเขาเลย เย้
สวัสดีครับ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 
โอเคเสียงปรบมือดังมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้แบบคุยกันแบบสะดวกสะดวกนะ
ครับผม
<laughs> ให้พี่ๆทุกคนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แกก่อนไป
สวัสดีครับ ก็ไปครับผู้กำกับ
ชื่อจริงอ่ะ
จตุรงค์ศิริรัตน์
อ๋อ ถูกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรวิสารเวชกิจค่ะ ตุ๊ตู้เป็น Assistant Director กับ Editor
ภาษาไทยครับ
ค่ะ ผู้ช่วยผู้กำกับกับตัดต่อค่ะ
อ๋อ
คุณล่ะ
ผม เบสณัฐสิทธิ์โกติมณวณิชครับ
เป็นอะไรหึม
เป็น
หึม
art director ครับกับ
กับ
นักแสดงครับ
อืม
โอเค ก็คือว่าพวกพี่ๆก็คือยังมีทีมงานพี่ๆคนอื่นอีกใช่
ใช่
เยอะแยะ
ไหมคะ
เต็มไปหมดเลย
มากมายครับ
โอเค
ครับ
งั้นหนูถามแบบว่าให้พี่ตูตู้เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าหนังเรื่องส่งติ๊ดมาชิดรักเนี่ยค่ะ มีเรื่องราวยังไงบ้าง
อย่าไปเล่าให้น้องฟังแก
หนูอยากรู้จริงๆนะพี่
โอเค ทำไงดีวะ เขาอยากรู้อ่ะ
ก็แล้วแต่แก
โอเค เราจะเล่านะ
ครับ
ก็เรื่องส่งติ๊ดมาชิดรักเนี่ย มันเกิดในปี
ค่ะ
2539มันมีตัวเมนหลักชื่อโจ๊ก เป็นหนุ่มแบบธรรมดาเนาะ ปีสามก็ง่อยๆหน่อย
อืม หน้าตาดีหล่อ
เอาเหรอ แต่ก็ หืม
ใช่เปล่าพี่
อืม
ใช่ใช่
เฮ้ย
ใช่ดิ เออ
เฮ้ยผมแขกรับเชิญนะครับ
โอเคค่ะพี่
ต่อเนาะ
อืม
ก็ไปชอบดาวมหาลัย ชื่อดาว
ครับ
โจ๊กไปขอเบอร์เพจ
อืมครับ
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นตอนนั้นตื่นเต้นมาก
ก็ได้เบอร์เพจมาจีบ โดยส่งผ่านเพจเจอร์คนหนึ่งชื่ออ้อม
ครับ
วันหนึ่งเนี่ย ไอ้โจ๊กอะแม่งอกหัก
คุณโจ๊กเรียก
คุณโจ๊กอกหักเนี่ย
คุณโจ๊ก ครับ
อกหักดัง
ปะ
โอเค
ต้องมีสักเสียงแหละ
ถูกแล้วอันนี้ชอบอกหักก็
อืม
ค่ะ
เลยเหมือนกับว่า เอ้ย จะมองไปหาใครดี ดันมีอ้อมที่แบบคอยปรึกษาตลอดเวลาเราก็เอาวะตัดสินใจ
อืม
สักครั้งหนึ่งโทรหาอ้อม
ครับ
แล้วเรื่องราว ต่อมาอ้าว
ก็ต้องไปดูไงเขาลง YouTube ด้วย
อ๋อ
ใช่ไหมคุณ
มีลงใน YouTube แล้วด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เขามีลง
ใช่ไหมคะ
ลง YouTube ลง YouTube
YouTube ด้วยโอ้
ขายของก่อนเลยเหรอ
เลย
แผ่นมีไม่ซื้อลง
พี่
YouTube พระเจ้า
นี่เราจะคุยกันไม่ถึงไหนพี่ขายของแล้วใช่ไหม
ทำ
เออ
โอเค
มา 100แผ่นลง
เบรกแรกเลย
YouTube
ขายของไหมคะ
แจกฟรีหมดเลย
โอเค
ใช่
เป็นแบบการคืนกำไรให้คนดูไงพี่ใช่ไหมหนังเราดี
ใช่ครับ เราได้อะไรบ้างเราได้อะไรบ้าง
ได้คนดูเพิ่มนะ
ไม่ได้ อ๋ออย่างนี้เอง
ได้หน่อยเออ
ครับ
อืม
เออ
โอเคงั้นถามพี่ไปหน่อยดีกว่าค่ะในฐานะผู้กำกับว่าหนังเรื่องนี้ค่ะมีแนวทางหรือว่าเป็นแบบเป็นหนังแนวไหนอะคะ
แนวนอน
<laughs> สาวรถ
ถ่ายทุกเรื่องก็16:9
เออ
อ่า
เก่งเก่ง
แฮ่ไม่ใช่
<laughs> กลับบ้านแล้ว
ก็เป็นหนังแนว romantic comedy ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น
ครับ
แนว period เล็กน้อย
อืม
เป็นแนวแบบต่อเรื่องก็เกิดใน2539ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะเป็นแนว romantic comedy
ครับ
เพราะเราคิดว่าแนวนี้เนี่ยน่าจะ กระแทกใจคนดูที่สุดดูน่าจะเจาะกลุ่มที่สุด
อืม
โอเคงั้นถามพี่เบสดีกว่าว่า
ถามมาครับ
ถามว่า
จริงจังหน่อยเว้ยเบส
ถามครับ
<laughs> โอเคว่าพี่เบสทำเรื่องพ็อปกับเรื่องเซตใช่ป่ะคะแล้วมันเป็นยุคพีเรียดมันยากง่ายยังไงอะพี่
ครับ อุ้ยง่าย <laughs> ยากจริงๆมันยากแหละ ยากเพราะว่ามันต้อง research แล้วเราไม่ได้เกิดในยุคนั้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเราไม่มีประสบการณ์ร่วมกับตรงนั้นนะถูกป่ะ
อืม
มันก็ต้องไปหาข้อมูลซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราก็ต้องไปทั้งหอสมุดแห่งชาติไปถามคนที่เกิดในยุคนั้นไปถามว่าองค์ประกอบของแต่ละชิ้นของมันในยุคนั้นมันเป็นยังไงก็ต้องไปหาข้อมูล
ทำคอลเซ็นเตอร์ด้วยเนาะ
ถามโทรไปถาม call center เก่า
ยากมาก
ว่า
หายากมาก
พี่ครับ call center มันเป็นยังไงอะครับแล้วเขาจัดวางยังไงกันบ้างอะไรประมาณเนี้ย
เรื่องแบบอุปกรณ์ของมันแต่ละอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม
แล้วแบบพี่ทั้งทำพ็อปทำเซตแล้วแบบ เป็นนักแสดงนำสุดหล่อเป็นพระเอกสุดหล่อของเรื่องด้วยใช่ไหมคะแล้วมันเป็นยังไงบ้างแบบพี่แบบแบ่งการทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พูดดีนะ โอ้ยพี่เป็นคนแบ่งเวลาเป็น เฮ้ยมันก็ยากแหละจริงๆมันก็ยากเพราะว่า
ค่ะ
มันต้อง แต่โชคดีที่แบบว่าช่วยกันเขียนบทด้วยไงมันก็เลย
เออ
ใช่ใช่
เคยแบบไม่ต้องแบบไปเวิร์กช็อปกันมากมายอ่ะ
ใช่
ก็เลยทุ่มเวลาไปกับเซตซะส่วนใหญ่แล้วพอแสดงเราก็จะรู้ว่าอ๋อตรงนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้นะแต่ก็เลยแบบ
อืมแล้วทุกคนเข้าใจเนาะ
ก็เลยทำให้การแสดงมันง่ายลงมานิดนึงแล้วก็มาเทไปทางพ็อปว่า มันควรต้องเป็นยังไงแล้วก็ไปทุ่มเทมันมากกว่า
อ๋อ
จึงได้คะแนนดี
เกรดอะไรครับ
ดีเลยใช่ไหมคะ
เกรด A เก่งจัง เก่ง
อันนี้พี่ชมตัวเองหรือว่าแบบ
ใครๆเขาก็พูด
ใช่ไหมเออหนูก็คิดอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้แบบ คิดไปเองอะเนาะ
ใครๆ ไม่
อืม
ใครๆเขาก็พูดว่า
ถ่อมตัวปกติอะ
เราเก่ง
ใช่แล้วก็ยอมรับ
เราบอกเอ้าผมเก่งอ๋อเก่ง
อืม
อย่างนี้ถามก่อนว่าการทำหนังแบบพีเรียดมันก็ค่อนข้างพีเรียดเนาะเพราะว่าเป็นในยุคที่แบบ2539ใช่ป่ะคะพวกพี่ต้องแบบไป
อ่า
research อะไรกันบ้างแบบรายละเอียดของมันแบบยิบยิบย่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึง research นี่สำคัญนะถ้าเป็นหนังพีเรียด
โอ้ยสำคัญสิครับ
ทุกอย่างเนาะ
คุณจะไม่สำคัญได้ยังไง
อย่างแรกก็อย่างที่ว่าก็คือ prop ดี prop เซตใช่ไหมไหนจะเป็นเรื่องของบทพูด บทพูดที่ต้องไปเราต้องไปดูหนังใช่ไหม
ใช่
ไปดูหนังยุคเก่าๆไปดูมาให้หมดเลยว่าสมัยนั้นมันมีคำพูดอะไรที่แบบจับจ้าบคำพูดแบบเข้ายุค
กวาดมาให้หมดเลย
แบบลองตะแซ่บแซ่บเรื่องอะไรนะ
อะไรอีกดูเยอะเราอะต้องจำได้อยู่แล้ว
ไง
จักรยานสีแดง
ใช่สีแดง
เออ
โลกทั้งใบไม่ใช่โลกทั้งใบไม่ใช่
เออไปกูดู
โลกทั้งใบมัน2540อย่าพูดคำว่ากู
อ๋อขอโทษครับ
มันไม่ดีเลยส
เราดูเรา
<laughs>
ไปร์
ดูเราดูเราดูเราดูเหมือนกัน
เออ
โอเคก็คือเหมือนกับพวกพี่ทุกคนก็คือต้องแบ่งกันไปดูหนังเพื่อแบบเก็บรายละเอียด
อ่าใช่ ใช่ใช่
ใช่
ของยุคสมัยนั้น
ครับ
ของแต่ละคนด้วย
อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ
หรือจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์สำคัญอันนี้เราก็ไป research มาจากพวก
อืม
หอสมุดแห่งชาติ
หอสมุดแห่งชาติ
ไปเปิด
อ๋อ
primary source
หนังสือพิมพ์กันมาเนาะ
ไปดูว่ายุคนั้นเขามีอะไรบ้างสมรักได้แชมป์ใช่ไหมตอนนั้น
สมรักได้แชมป์
อ๋อ
เออ
เป็นแล้วก็เป็นปีที่สมรักให้เหรียญกับ องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
แล้วเกี่ยวอะไรกับหนังเราไหม
ไม่เกี่ยว
เห็นว่าแบบไปถามเรื่องแฟชั่นหรืออะไรยุคนั้นกับอาจารย์ของเรา
ครับ
โอ้ใช่
โอ
ด้วยใช่ปะ
้
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ใช่ยุคอาจารย์จะเกิดในยุคนั้นไม่ได้เกิดโต
เออ
โตในยุคนั้นโตในยุคนั้น
ถ้าเกิดเนี่ยเราเกิดแต่อาจารย์อาจจะเรียกว่า
พวกเราอะเกิดเออ วัยรุ่น
โตแล้ว
อ่า
มีอายุแล้ว
อืม
ไม่มั้งวัยรุ่นแหละ
ก็ตอนนั้นวัยรุ่นไงวัยรุ่นตอนนั้นแต่ตอนนี้อาจจะ
แรกแย้ม หึม
ก็ยังวัยรุ่นอยู่พี่
กล้องนี้ใช่ไหม แก่
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกเราได้เอกันมาแล้ว
ดีป่ะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่เราจบ
อืม
โอ้โ
แล้วไง
อืม
หพี่คาดหวังกันว่าแบบเฮ้ยคนดูแบบดูแล้วจะต้องได้อะไรหรือรู้สึกอะไรอะไรอย่าง
นี่ต้องถามตัวนี้เลยจารย์ผู้กำกับ
จริงๆถ้าถามถึงเรื่องความคาดหวังเนี่ย เราไม่ได้คาดหวังว่าคนดูจะคือหนังเนี่ยเวลาเราผลิตออกมาเนี่ยมันเป็นหนังของเราถูกไหม
เออ
แต่พอออกไปสู่สายตาคนดูแล้วเนี่ยมันเป็นหนังของผู้ชม
แน่
ทีนี้เราไปคาดหวังว่าเขาจะได้อะไรเนี่ยมันไม่ได้เราก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ให้คนดูเขาเนี่ย เป็นคนตัดสินเอง
เราให้หนังพาความคิดเขาไปดีกว่าเราไม่อยากเอาความคิดของเราไปล็อกความคิดของเขา
ถูกต้องถูกต้อง ใช่
มันไม่ถูก
อ่ะ ครับ
โอเคค่ะแล้วก็ถามก่อนว่าแบบเหมือนกับตอนแรกที่แบบมันมีประเด็นดราม่าที่แบบว่าเฮ้ยพวกพี่เพิ่งจะปล่อย
ได้
teaser ของหนังกันออกมาแล้วมันก็มีคนที่เขาแบบ เฮ้ยไอเดียเนี้ยมันเหมือนกับที่มีสถาบันหนึ่งเขาเคยทำหนังเรื่องนี้ออกมาหรือเปล่ามันไปซ้ำเขาหรือเปล่าอะไร
อืม
เป็นสถาบันชื่อดัง
อย่างเงี้ย
อันนี้ต้องถามเบสเลยคนวงใน
ย่านสามย่าน เอ้ยผมไม่วงใน
ตอนแรกพวกเราก็เฟลๆเนาะ
fail แหละ
อืม
fail ที่ไม่ได้ fail ที่มันความคิดไปเหมือนหรือว่าอะไรนะแต่ fail ที่เขามาว่าเราทำไม
อืม ยังไม่ทันได้ดูอะเนาะ
ยังไม่ได้ดูเลยยังไม่
ใช่ผมก็ถึงบอกว่าตอนนี้มันยังเป็นหนังของเรา
ได้ดูเนื้อเรื่อง
ตอนที่ยังไม่ทำออกมาด้วยนะมันยังเป็นหนังของเราอยู่
ค่ะ
แต่เขายังไม่มันยังไม่กลายเป็นหนังของเขาเลยอ่ะเขาก็กลับมาตัดสินว่า
แค่ teaser เนาะ
นั่นคือหนังของเขาไปแล้วอ่ะ
ใช่แค่ teaser ใช่แค่ teaser
ก็เสียใจแหละยุคแต่ยุคอ่ะมันไม่มีใครเป็นเจ้าของอยู่แล้วไง
อืม เออ
เพราะการทำหนังคิดว่ามันคืออะไรที่แบบหลากหลายมันคนเราสามารถมีไอเดียในเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างงี้ได้อยู่แล้วอะเนาะ
อ่า ใช่
และไอเดียมันอาจจะซ้ำกันได้ไงโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
อืม
ใช่แต่เนื้อหามันเฮ้ยมาดูก่อนว่ามันโอเค
ถูกต้อง
ใช่เปล่า ได้อย่างงั้นอยากให้แบบพี่ๆทั้ง3คนน่ะค่ะฝากอะไรถึงแบบถึงรุ่นพวกน้องๆที่กำลังจะทำ thesis ว่า ควรทำยังไงหรือแบบแนะนำอะไรกับพวกเราหน่อยค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะสำหรับ thesis นะคะของภาพยนตร์มันก็จะเป็นการทำงานกันเป็นทีมถ้าเราสนุกกับมัน โดยที่มีเพื่อนๆเนี่ยมันอะไรก็ทุกอย่างมันก็จะสนุกไปด้วย มีความภาคภูมิใจในผลงานขอให้ทุกคนเนี่ยทำให้มันเต็มที่แค่นั้นแหละ เราจะภูมิใจในผลงานของเรา ค่ะ โอ้
หนูซาบซึ้งพี่มากไม่คิดว่าพี่จะกล่าวสุนทรพจน์ที่ดีขนาดนี้
ขอบคุณมากเลย
ไปไหน
เอ้า
โยนเลย
ไปหรือเขาอะไปเลย
เราก่อนเราก่อนเราก่อนดีกว่า
อ๋อ
ก็เนี่ยแหละเน้นเหมือนที่ตู้บอกคือจริงๆมันเป็นปีสุดท้ายปีสุดท้ายที่เราได้ทำงานร่วมกันจริงๆ
อืม
อืม
ใช่ไหม thesis คือเป็นปีสุดท้ายใช่คือเดี๋ยวเราอย่าไปซีเรียสว่า
สนุก
หนังเราจะออกมาเป็นไงคือจริงๆแล้วอยากให้ทำเต็มที่มากกว่า
จริงซีเรียสหน่อยก็ดีนะ
ฮะ
ซีเรียสหน่อยก็ดี
ก็ซีเรียสไงแต่ก็อย่าถึงกับทะเลาะเบาะแว้งกันจนหักล้างกันไปมันก็ไม่ใช่
เออ อันนี้ดีอันนี้ดี
อ๋อนี่ดีนี่ดี
เราก็อยู่ในเขาเรียกอะไร อยู่ในเขตของเราในเส้นของเราเราก็ทำงานเต็มที่ในหมู่เราอย่าไปก้าวก่ายอย่าไปอะไรกับเพื่อนนะมีอะไรก็คุยกันเพราะมันปีสุดท้ายแล้วอยากให้
อืมอืม อืม
ได้อะไรดีเพราะพอจบไปทำงานมันเป็นอีก feel นึงเลยจริงๆ
อันนี้ว่าใครวะเนี่ย
ฮะ ไม่ได้ว่า
ฮะ ตู้เนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อ
เบสฝากอะไรถึงน้องๆเขาหน่อย
คืออยากบอกน้องๆว่า ซิ่ว ซิ่ว
นี่จากใจนะ ซิลเถอะ
ทีสิบมันยาก ซิ่ว จริง ตอนแรกคิดว่าก็อยากซิ่วเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นจริงก็แบบว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือปีสุดท้ายของการทำงานเนี่ยก่อนที่เราจะออกไปสู่โลกแห่งความจริงเขาเรียกว่าออกนอกรั้วไป
อ่า
อืม
ก็ทำให้มันเต็มที่เพราะว่า โลกแห่งการทำงานมันโหดร้ายมากครับ
จริงจริงเรื่องจริง
โหดร้ายจริงครับ
จริง
บางคนนี่ตอนนี้จบไปนี่ไม่ทำงานเลย อย่างฉัน
ซิว
ซิล
ซิล เฮ้ยจริงมันทำงานตอนนี้มันโคตรสนุกเลยอะ คือบางคนตอนนี้คิดว่าการเรียน โคตรไม่สนุกเลย
เออ
นี่ใช่
จริง
อันนี้จริงเพราะว่าทุกคนจะคิดว่าโอ้ยอยากทำงานแล้วอะ
นี่จริงนี่จริงนี่จริง อยากจบแล้วเมื่อไหร่จบสักที
อยาก
จบเถอะที่สิบมัน
อยากมีเงิน
เออ
จบมาไม่มี
อยากรวยละ
<laughs> ไม่มีเงิน
ยากมาก มีสิทธิ์หน่อยไหมล่ะ
ลืมก็ทำให้โอเคอะอย่าแบบว่าไปทะเลาะกันอย่างที่พี่ไปบอกอะนะแต่เข้าใจว่ามันต้องทะเลาะกันอยู่แล้วแหละ
อ่า
อืม
ไม่ต้องกลัวพวกน้องๆเนี่ยที่มองอยู่ตอนเนี้ย ทะเลาะทุกคน
อ่า
ทีสิทธิ์เนี่ยทำแตกแยกมาหลายคนแล้วสุดท้ายมันก็จะมาสมานฉันท์วันที่หนังเราฉายออกมา
อืม
งั้นหนูขอบคุณแล้วกันเนาะ
เอาเลย
อันนี้เหมือนไล่เนาะ
<laughs> โอเค
ก็เดี๋ยวสิ
เอาเรามาทำไมอ่ะ
หนูหยอกหนูหยอกโอเคก็คือขอบคุณมากๆที่แบบพี่ๆมาแบบแบ่งปันประสบการณ์มา
ครับ ครับ
แนะนำอะไรดีๆให้กับแบบพวกเราแล้วก็ทุกๆคนที่ดูรายการนี้อยู่ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ครับ สงสัยอย่างหนึ่ง
คะ
อันนี้เราเรื่องส่งติดใช่ไหม
ใช่ใช่
นึกว่า Begin Again
ถ้าไฟยิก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 ในจอเนี่ยเออใช่
ไป Begin Again แล้วที่นั่งแท็กซี่มี
เลย
แท็กซี่แท็กซี่มีเธอ
เธอ
ในของเรา
ก็นี่ไงพี่นี่ไงนี่ขายของขายของ
โอ้โห
โหถ้าเขาไม่ขออาจารย์อุมาก็ไม่มีหรอกเอาจริงฝากขายด้วยครับแผ่นนี้
ยังมีอยู่อีกฮะ
ทำมา30 บาท ให้ฟรี ฝากด้วยใครอยากขอ inbox เลยนะครับ ที่ Facebook ของเรา
ตรงซาพอต
โต้งซ่าพอต เป็นฝ่ายผลิตแผ่น DVD แผ่นนี้ออกมานะฮะ ซึ่งทุกวันนี้ผลิตมา100แผ่น 50 แผ่นอยู่ที่มันหมดเลย ไม่แบ่งใครเลย แต่เป็นเงินกลุ่ม ฝากอย่าง thesis นี่บอกเลยทำคนจนมาหลายคน <laughs>
แค่นี้นะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับน้องกิฟต์
ขอบคุณค่ะ โอเค
ครับ